น้องเทม
สี่
กินอะไร
ของข้องกระดูกเจ็ด
โครงกระดูก กินอิ่มเปล่านั่นนะ
อิม
กินไก่ทอดเหรอ
ค่ะ
ทำไมน้องเทมไม่กินหมูอ่ะ
ก็ไม่ชอบ
เออ ไม่ชอบ โอเค
จ้ะ
โอเค เมื่อกี้เอาไม้ไปไหน
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ร้อน
น้องเทมเอาไม้ไปไหน
ห้า
เมื่อกี้จะเอาไปตรงนู้นทำไม
เจ็ด
ฮะ น้องเทมเอาไม้ไปตรงนู้นทำไม
น้ำเคย
เมื่อกี้น้องเทมเอาไม้วิ่งไปตรงถนนทำไม
ก็งามกลัวเลย
กลัวเหรอ
หนูไม่กินน้ำอ่ะหนู หนู
กลัวอะไร น้องเทมจะเอาไม้ไปทำอะไรอ่ะ
จะไปผ่าไม้ดิ
ผมกินอ่ะ
เหรอ
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาเขา ไม่อยากเขาจะอ้วกไม่เอา
อืมคุณหา
แต่ไม่มีใครไปด้วย
รอ
ไปฮะ
เดี๋ยวรอน้องเทมโตก่อนแล้วค่อยไปนะ
ไม่ร้อนแล้ว พอแล้ว
เอาไม้ไปไปฝั่งนู้น มันบอกว่าหนวกหู
มานั่งหน่อยครับ
<laughs> ใช่ไหม น้องเทมไปตรงนู้นเหรอไปคนเดียวอ่ะนะ
มันก็ไปตี ตีหัว
อ๋อ เราไปตีหัวเหรอ
ตีหัวคนนั่นแหละ
อ๋อ
ที่ไปกดไลค์
รอ
E
เออ โหดว่ะ
T.